เรื่องของชายแดนนะครับต้องบอกว่าณตอนนี้สมเด็จฮุนเซนเข้าไทยเมื่อไหร่โดนจับทันทีนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ที่ประชุมสมชก็มีมติให้ตำรวจภูธรภาคสามนะครับไปรวบรวมเรื่องของหลักฐานต่างๆมาฟ้องเอาผิดทางแพ่งแล้วก็อาญากับผู้นำกัมพูชาที่สั่งการให้กองทัพเนี่ยมารุกรานอธิปไตยของไทยนะครับ
อัยการสูงสุดก็จะรับหน้าที่ในการฟ้อง ทั้งหมดจะเป็นการฟ้องในประเทศ คือการกระทบต่อความมั่นคงชีวิตทรัพย์สินพี่น้องประชาชน โดยผู้ก่อเหตุคืออยู่ภายนอกประเทศนะครับ จุดสำคัญเรื่องนี้ก็คือเราจะฟ้องเฉพาะในประเทศเท่านั้น จะไม่ไปฟ้องที่ กฎหมายระหว่างประเทศ อย่างน้อยสุดก็เป็นเป็นเป็นคดีที่เป็นคณะปักหลัง เจอที่ไหนเมื่อไหร่ถ้าเข้ามาในประเทศเราเราก็จับ
นี่เป็นคำให้สัมภาษณ์นะครับของท่านรักษาการนายกภูมิธรรมครับที่ตอนนี้ถือว่ายกระดับการตอบโต้กัมพูชาโดยเฉพาะกรณีของสมเด็จฮุนเซนหลังจากมีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างชัดเจนแล้วนะครับโดยการฟ้องร้องดำเนินคดีจะเน้นไปที่ผู้สั่งการแล้วก็ผู้นำที่ใช้กำลังทหารแล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์มารุกรานอธิปไตยของไทยกระทบกับชีวิตและทรัพย์สินของคนไทยซึ่งหลังจากนี้กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสามจะเป็นศูนย์รวมนะครับรับเรื่องร้องทุกข์จากประชาชนหน่วยงานราชการแล้วก็เป็นตัวกลางสอบสวนรวบรวมข้อมูลหลักฐานก่อนส่งให้กับสำนักงานอัยการสูงสุดดำเนินการต่อไปครับซึ่งก็สถานการณ์ในภาพรวมตอนนี้ท่านรักษาการนายกภูมิธรรมบอกว่าการเจรจาเขตแดนไม่น่าจะจบง่ายๆเพราะว่าต้องคุยกันในที่ประชุม อาร์ บี ซี วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาแล้วก็ที่ประชุม จี บี ซี อีกวงหนึ่งนะครับในวันที่ แปดถึงสิบ กันยาที่เมืองเสมราชพร้อมยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่มีการยุบสบทกทางด้านของสมเด็จฮุนเซนก็มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับตอบโต้ถึงเรื่องนี้หากข่าวนี้เป็นจริงแสดงว่านายกรักษาการของไทยที่กำลังจะหมดวาระเป็นคนไม่รู้กฎเกณฑ์และไม่รู้การทูตหากทางการไทยจะจับกุมผู้นำกัมพูชาได้กัมพูชาก็สามารถจับกุมผู้นำไทยบางคนที่รุกรานแล้วก็สังหารชาวกัมพูชาได้เช่นกัน ส่วนกรณีที่หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดกัมพูชาอ้างว่ากัมพูชาไม่มีทุ่นระเบิดใหม่รวมถึงจุดที่ทหารไทยได้รับบาดเจ็บก็เป็นเขตสนามรบเก่าในอดีตทำให้มีทุ่นระเบิดเก่าตกค้างอยู่ในพื้นที่นั้นนะครับล่าสุดทางโฆษกกองทัพบกชี้แจงบอกว่าหากกัมพูชาต้องการแสดงภาพลักษณ์ที่จะมาการมาต่อต้านทุ่นระเบิดร่วมกันเนี่ยนะครับก็ควรจะตอบรับข้อเสนอของฝ่ายไทยในการร่วมกันแก้ไขปัญหาตั้งแต่ในการประชุม จี บี ซี เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาที่สำคัญทหารไทยนั้นลาดตระเวนในเส้นทางนี้มานานแรมปีจึงเป็นไปไม่ได้ครับที่จะเจอกับทุ่นระเบิดตกค้างจากสงครามในอดีตตามที่กัมพูชาเนี่ยมีการกล่าวอ้างเอาไว้นอกจากนี้ที่ผ่านมาทางการไทยไม่เคยพบทุ่นระเบิดชนิด พี เอ็ม เอ็น สอง มาก่อนนะ